สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุจาก Shopee กันนะคะ ก็พัสดุตัวนี้นะคะมาจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ของเรานี่เองค่ะ คือเราสั่งไปเมื่อวันที่ สิบเก้า นะคะ ทางร้านจะส่งให้วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ได้รับของวันที่ หก ค่ะ เราสั่งน้องปลาหมึกไปทั้งหมด สอง ตัวนะคะ ตัวหนึ่งน้องจะเป็นหัวตัวหนึ่งน้องจะมีหนวดเพิ่มเข้ามานะคะ ส่วนน้องตัวสีเหลืองสีส้มตัวนี้คือเราไม่ได้สั่งนะคะ เราสั่งน้องเรนโบว์ไปเนาะ แต่ทางร้านจะส่งตัวนี้มาให้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งน้องตัวสีฟ้าสีชมพูตัวนี้นะคะ ในที่เราดูนะคะ น้องจะเป็นชมพูกับฟ้าออกเขียวนะคะ แต่อันนี้จะออกฟ้าเลย แล้วก็ชมพูนมมากๆ แต่น้องตัวสีส้มสีเหลืองเนี่ยก็แอบงงกับน้องหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้สั่งนะ เราสั่งสีเรนโบว์แต่อันนี้เราก็ไม่ได้ส่งกลับคืนไปนะคะ เพราะว่าน้องมาจากจีนมันก็วุ่นวายเนาะ น้องปลาหมึกตัวสีฟ้าน้อง หกสิบสาม แล้วก็ตัวสีส้มเนี่ยน้อง ห้าสิบสอง ค่ะ บ๊ายบายนะคะ